ตอนนั้นเราแค่เดินเล่นในป่าช้าวัดร้างเก่าๆท้ายหมู่บ้าน ที่ที่ไม่ค่อยมีใครย่างกรายเข้าไป สะดุดตากับโลงไม้เก่าๆสีดำทะมึน วางอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ โลงเปล่าๆที่ไม่มีใครรู้จัก มันแปลกตรงที่โลงนั้นเปิดอยู่และว่างเปล่า ไร้ร่าง ไร้วิญญาณ แต่กลับมีกลิ่นอับชื้น ผสมกลิ่นคาวคลุ้ง เหมือนเพิ่งมีอะไรบางอย่างออกมาจากข้างใน ความสงสัยปนความประหลาดใจทำให้เราเดินเข้าไปใกล้ๆ จ้องมองความมืดมิดในโลงใบนั้น มันไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า แต่มันเหมือนความว่างเปล่าที่กำลังรออะไรบางอย่าง ลมเย็นเฉียบพัดวูบผ่านตัว ทั้งที่ไม่มีลมพัดในตอนนั้น ขนเราลุกชันไปหมด รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาจากด้านหลัง จู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนเล็บยาวๆ ขูดเบาๆ จากก้นโลง เหมือนใครกำลังพยายามจะปีนขึ้นมา พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นในหัวเราชัดเจน ราวกับอยู่ข้างหู ที่ตรงนี้ ที่ของแก มันนอนสิ มันนอนตรงนี้ ตัวเราชาไปทั้งร่าง ขาสั่นจนก้าวไม่ออก แต่สุดท้ายก็วิ่งหนีออกมาจากตรงนั้นสุดชีวิต ไม่เคยคิดกลับไปอีกเลย โลงเปล่าๆใบนั้น มันไม่ใช่แค่โลงไม้เก่าๆ แต่มันคือกับดักที่กำลังรอเหยื่อรายต่อไป ไม่ว่าใครหน้าไหนที่ไปเจอเข้า